สาธุรานะครับปักตุลมาอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับของครอบครัว นะครับพัฒนาสาธุนะครับและพี่น้องของเรานะครับ ตามที่ท่านอาจารย์วิทูลนะครับได้แจ้งนะครับทุกท่านได้รับทราบนะครับยอดต้นไม้ เกือบสองหมื่นพี่น้องนะครับอ่าเหลืออีกเลยอ่าพันน้อยๆนะครับประมาณถ้าเที่ยวประมาณนี้นะครับอ่าเปิดเป็นประมาณอีกนะครับประมาณหนึ่งพันบาทนะครับจะได้
ถ่ายเป็นวิดีโอ เครื่องเสียงในงานนี้นะ
สองหมื่นบาทนะครับ ที่ว่าโดยโดยเจอกันพี่น้องนะครับในตอนนี้ นะครับปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามนะครับเป็นคณะต่อไป
เป็นเครื่องเสียงที่ใช้ใน
นะครับเพื่อ
บุญกฐิน
ให้วัดนะครับอยู่ได้
ของบ้านหนองแคนะครับ
ชุมชนอยู่ได้นะครับโรงเรียนเก่าอยู่ได้นะครับทาง พี่น้องนะครับรวมรวมโดยช่วยกันนะครับ
ก็ อาจจะ
คนละไม้คนละมือพี่น้องนะครับอันนี้ช่วงนี้นะครับคุณเจ้าทั้งวันใจ นะครับเดินทางเข้าสู่บ้านเจ้าภาพนะครับอาชุมชนพี่น้องนะครับในชุมชนเด้อนะครับมือนี้ นะครับเป็นมือสำคัญของพี่น้องของเฮานะครับของชุมชนของเฮานะครับที่จะ ชุมชนวัดหนองแคนใหญ่จะได้ต้อนรับคณะกฐินนะครับเจ้าภาพ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณพ่อแสง นะครับ ขันติวงศ์นะครับคุณพ่ออ่อนคุณแม่อ่อนนะครับคุณพ่อบุญมา ขันติวงศ์นะครับผู้ไว้ชนพี่น้องนะครับ อ่าถ้าท่านได้รับทราบรับรู้โดยดวงวิญญาณนะครับหรือว่าการนำส่งจากพระคุณเจ้านะครับอ่าส่งไปให้นะครับอ่าได้รับรู้นะครับถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขจริงๆกันไปพี่น้องถ้ามีความทุกข์ก็ ให้พ้นจากทุกข์เสมอนะครับอ่าดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮาที่ไว้จนไปแล้วนะครับได้รับกองบุญกองกุศลกองใหญ่กองนี้นะครับเพื่อ อาจารย์พิชานะครับเอกพิชานะครับสุปฏินะครับจากกองบังคับการ นะครับ อ่าสมปอยนะครับอ่ารวมพัฒนาสาธุตัวไปอีกสองร้อยบาทนะครับสำหรับจาพิชานะครับ อ่าก็ให้นะครับอ่าเลื่อนยศนะครับในวันในผุ่งเด้อนะครับจาพิชานะครับเป็นใหม่ก็เป็น อ่า เป็นผู้กองบอกเป็นนายร้อยเนาะ อ่าร้อยตำรวจโทหรือว่า อ่าเป็นเป็นทหารเป็นยศอย่างกับตัว อ่า ร้อยโทเนาะโอ้ อ่าร้อยตีก่อนเนาะอ่าร้อยตีก่อนก่อนที่ขึ้นร้อยโทร้อยเอก นะครับจ่าพิชานะครับถือว่าเป็นลูกในบ้านวานในสวน นะครับที่รวมโดยช่วยกันนะครับ
เป็นเครื่องเสียงที่ใช้ใน
เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนไปบ่ได้เมืองนี่คุณพ่อวิจิตรบอกว่า
บุญกฐินนะครับ
อาณาเสียใจนำเด้อพี่น้องนะครับติดตราตึงใจ